โอ้ เฮ้ยลูกนึงอ่ะ ว้าย
เอาเยอะแล้วเนี่ยหายน่ะบอก เอาไปใกล้นึงมาลงบ่
เฮ้ยแม่อีกตัวนึงได้ตัวใหญ่
โน้ตกระเป๋าตังค์อยู่หน้ารถด้วย
อีแม่แบบแม่นเด้อ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวงานนะคะ อุ๊ยเรียนอันนี้เรียนนี่
ลุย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 
ยิงใส่อันนั้นเด้ออย่าหามายิงใส่หมู
ไม่เห็นบัตรได้เกีย
ยิงซองสีให้ตกอย่าให้
แม่แม่แม่เรียนไปแล้ว
ย่ายขวดตกกระป๋องตกบ่ค่ะ
กระป๋องห้ามตก
ตกตกอันนึงได้เลยบ่
ให้มันตกแต่นั่นบอกกระป๋องว่าเราตก
อันนึงเทิงนั่นอันที่สีเห็นบ่ให้ที่สีตกแต่
อย่าเพิ่ง
อันละเท่าไหร่คะ
ว่ากระป๋องอยู่ตก
ไม่ช่วยด้วยเท่าไหร่
มีความสุขเนาะได้มาเล่นอยู่วัด
อ๋อถ้าเป็นลูกลูกละยี่สิบ
ได้ขี่รถสองแถวก็ไปกับมา
ถ้าเป็นถ้วยร้อยหนึ่ง
อันนี้ดีนะมึงงานเข้าเลย
อันศูนย์
ตำนาน
ตำหน้าดีๆตอนที่โตเนาะ
หิวเฝ้าๆ
เอาถ้วยหนึ่ง
ว่า
นะ
มันคือหมอลำจางว่าสองแสนสามแสนเนาะ ขนของ
โอ้ย
เขาให้ยิงใส่ซองไม่ได้ยิงใส่ประมาณได้ไหม
แม่ร้องแม่ร้องแม่ร้องแม่หลอกจริงเลย
อะไรอะไรอะไร บางวันนี้นี่มันกิน
เฮ้ยไม่เยอะ
เอางี้นะ
นี่ลุยได้วันนี้ลุย
เนี่ยคือจังอัน กระป๋อมกา
ผู้ใดยิ่งหนังสติ๊กแมนไปแม่จัดการแม่
เจิดขึ้นไปเท่าหัน ถวยแล้วจักบาท
ตัวละร้อย
เสียเงินร้อยหนึ่งละนี่เอาหันใดอยู่
ว้าย
แม่นอยู่แต่ว่า
ปองโต
กระป๋องมันหมอมันก็ล่องตัว
บ่ถือจะขาด
นี่ลุยเห็นตอนนี้
หมดแล้ว
เอาเบิ้ลละ
เว้ย
ร้อยหนึ่งวันนั้นถ้วยหนึ่งนั่น
ร้อยหนึ่งบ่ได้อย่างเลย
เศร้าเศร้าเศร้า
ไม่รู้ผมจะอ่อนบ่
ไปดิไปเล่นอันนี้ไปเล่นอันนี้ไหม ย้อนอันนี้เร็ว
ยอดเขาโอ่งบ่ หุ้ยพ่อเฮาแม่นเด้อันนี้
ๆย้อนเขาอุ้มก็ได้บ่
เฮาแม่นเด้เนี่ย
บ่หากินง่ายโพดแบบร้อยหนึ่งบ่ได้บ่ได้หยังเลย
สามลูกห้าสิบมากก็ละเกียรติเท่า
นี่ก็นี่เขาได้หันบอก
หากินง่ายโพดแม่อันเมื่อกี้นี้บ่ได้หยังเลยแม่แบบ โลกหาแบบบ่ได้หยังเลย
เอามันขึ้นมาไปใส่
มามา
แม่ได้แล้ว
พูดหน่อยพูดหน่อย
มือนี้นะคะ วันนี้เราเราเล่นเราเล่นช้านะคะ วันนี้มีเวลาเลาะ
มาพี่มาดอกผมมา สนใจแล้วสนใจแล้ว
<laughs>
เอาเลยวะนี่
พี่เคยเป็นนักตะกร้อเก่าอ่ะ เคยเป็นนักตะกร้อป่ะ
ไม่
ลูกใดได้อันใดเนี่ยนี่
จักเดี๋ยวเอาเขาในหูนี่
มันบ่ฟงออกบอก
ลูกแรกที่ได้ตัวเป็นตัวหนึ่ง
มันบ่ฟงออกบ่นี่
อ๋อ
สองเทื่อสิได้เป็นตัวหนึ่ง
โอ้แม่ลูกแรกน่ะได้อันเล็กนี่เด้อันสองสะสมสองลูกถึงจะได้อันนี้ อ๋อสามอันถึงจะได้อันใหญ่เด้
สามตัวให้แต่ตัวใหญ่เลย
โอ้ เอ้ยลูกหนึ่งอ่ะ ว้าย
เอาเยอะแล้วเนี่ยหายน่ะบอก เอาไปใกล้นึงมาลงบ่
ว้ายแม่อีกตัวหนึ่งได้ตัวใหญ่
ไข่ลูกเดียวเอง
อ๋อต้องเอาสามต่อเหรอ
สองลูกมันจะได้ใส่นู้น
เอาซื้ออีกโยนลงอีกบ่ได้บ่
ได้
มันสะสมมาได้
มันเป็นชุด
เจ้าน่ะล่ะโยนมาลงเห็นบ่เอานั่น
อ๋อเขาเขาเยอะแล้วได้ตัวยังไงเนี่ยบ่
เอาตัวนี้ป่ะ
แต่แต่แต่ต้องลงสามลูกนะ
ไม่เอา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 ไหนเอาสีเอาหมีพูนก็ได้สีแดงนี่
เอ้ยตัวตัวนี้ไม่ได้พี่ตัวนี้ไม่ได้เนื้อผ้าคนละเนื้อผ้ากันพี่
<laughs>
นี่เอาสีแดงนี่
เอาที่นอนมาได้บ่
มีแดงมีแดง
โอ้ย
โน้ตกระเป๋าตังค์อยู่หน้ารถเนี่ย
อีแม่แบบแมนเด้อ พี่พ่อย้อนพวกเขาลูกแรก
เอาลองยงลองลองลองโยนเหรียญไปบ่
แม่นขนาดนี้ลองโยนอีกเฮ้ย
ไม่เอาไปลอกแล้ว
<laughs>
แขนการพ่อเลย
แม่ป่าหน่วยหนึ่งลงสามจอก
ทำไมเล่นใหญ่จังเลย เนี่ย
จับไหมปลาลูกโป่งบ่
ไม่ใหญ่จังเลย
แม่อันนี้สะสมได้อันนี้สะสมได้
เออเจ้าผู้เอาเล่าคน
เออ
มันเด้งบอลนี่
บัวจ้ะ
แย่กว่าตัว
เออ
ตัวนี่เบิ้ง น่ะ
เออ เลย เจะไปคอยได้อยังบอกเขายีซื้อเจะไปคอยแน่
เจ้าไปคอยวะ
<laughs>
จะเป็นคนใจจากผู้เอาเล่า ฮะ
แต่เป็นคนปลาจีนค่ะ
เอาปลาจีนจากผู้เอาอีสาน
ปลาจีนเขาบอกอีสาน
โอ้คือกัน
สามดอกเท่าไหร่ก่อน
กับเบิดแล้ว
สามดอกห้าสิบบาท
ฮะ
ห้าสิบจ้ะ
สามดอกห้าเสียบ
ร้อยหนึ่งให้เจ็ดดอก
โอ้ย สามดอกได้ยังนี่
มีรางวัลทุกดอก สามดอกปลาแตกสามดอกได้นี่
ได้แบ่งแต่หน่วยหนึ่งสะสม
โอ้แม่นสามดอกเศร้าบอก
โอ้อันนี้มีรางวัลทุกดอก
ดอกหนึ่งก็ได้ตุ๊กตาแล้วแม่แม่แบบหมายหมายถึงว่าสะสะสะสมไปเรื่อยๆก็จะตัวใหญ่ขึ้น
อ๋อสามดอกห้าสิบดอกหนึ่งก็ได้ตุ๊กตา
ใช่มันปลาสะสมจ้ะ
เอาใจไปห้าสิบบาทใจไปห้าสิบบาท
เอาที่อีการเนี่ยนะ
สะสมทุกดอก
เนาะที่การเนี่ยนะ
<laughs>
มึงที่การนะฮะ
ไอ้แห้งเด้อ อึ๊บเออละ
เอ้ย
แม่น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 
โอ้ยหนึ่งอยู่
สอง
สอง สองดอกในตัวนี้
สองอันได้ยัง
แม่สามดอกได้ซุ่มเหมียวแมวเหมียว
สะสมต่อ สามดอกอันนี้สี่ดอก หกดอกสิบดอก
สะสมไปเรื่อย
สะสมได้เรื่อยๆเลย
ไปหาเหรียญเอาไหม ได้อันนี้บ่
แมนจ้ะ
เด็กแค่แบน
เอาอะไร
ได้ประกันตัว
แค่แบนสีม่วงแม่
ได้ประกันตัว
มันตัวเล็กเนาะ
ประกัน
นี่ไงอีกดอกหนึ่งก็ได้อีนี้อีเมลม่วงนี่
จะบอกอยู่สะสมต่อก็ได้นี่สามดอก
อยากได้สามเลยเอออีกดอกนึง
อีก
เอา
ดอกละกี่
ดอกหนึ่ง
อีกดอกว่าแม่
บาทอ่ะ
ดอกละเศร้าบาท
ไม่อีกสามดอก
เอาอีกสามดอกก็เป็นร้อยหนึ่งเอ้า
บ่เป็นเจ้าเนาะขายของเป็นอะไร
นี่ ให้สี่ดอกเลยร้อยหนึ่งสี่ดอกเอา
เอออีหลีอะ
ลัด
เลิศ
ลัดปากไฟแม่ เอาสิอีกนะ
เอาสองแล้ว
โอ้ย
เอาที่อีกดอกไม้เนี้ย
ปากมาเห็นยังเหรอ ดอกสาม
สี่แล้วแม่
สี่แล้ว
หาแล้วนั่น
เออสี่ดอกได้ใส่นี่เอาหยังแม่เลือกเลย
นี่
ตายอีหอมลูกตายบัน
เอามาอีกนี่ข้างนี้ก็เรียกได้เลือกได้เบิดเลย
เอารูปค่อยนี่โอ้รูปอัน
โอ้ยแม่ละว่าแม่ สีหยังเดืองมาเลย
เอาไปนอนก่อนนะเอาตรงนี้
โอ้ คงอะ
เป็นหมอนข้างได้นะ
อุ้มเอา
ของมาก
แต่เจ้ายังมาก
นี่ ไปห้าว่
คะ
สายเลาะเด้มือนี่ โอ้โอ้
รถสามร้อย
ตุ๊กตาสามหน่อย
ซื้อตุ๊กตาแม่ไปตักบาตร
คอยโยนให้คอยโยนแม่นเด้อ
อีกแค่หน่วยเดียวเท่านั้นล่ะ
ผู้พี่ด้วยเนี่ย ผู้พี่
โยนสองอันเข่าสองอันเข่าให้เดียวกันพร้อม
<laughs>
ถ้าสิไปเบิ่งกระต่ายเด้ เธอ ถ้าสิไปเบิ่งกระต่ายเด้
ผักผักผัก อีกบักหลายมือหนึ่งเพื่อนสิเมื่อบ้าน
เออ ไปเอาอยู่ทั้งอันตึกอันทางขางตึกคอยนั่นเขาเลี้ยงกระต่ายเต็มอยู่ทั้งเทิง
บ่
เออแมวไปขากินจนว่า
ผู้ใดไปขากิน
แมว
แมว
ฮัลโหลมันนี่นี่น้อย
ปลาหมูจ้าปลาหมูจ้า
อันนั้นเจ้าบาทนี่จ้า
ยี่สิบจ้า
ยี่สิบ
จ้า
ไม่เหี่ยวแท้
มันกัดมือเด้อ
อ่ะเนี่ยอาจารย์เนี่ย
คุณดิ
ป่าบ่ห่องบ่ออกเด้อไปหาซีอยู่เด้อหน่อย
แผนก แผนกแผนกจ่ายเงิน
อ้วนจ่ายเงิน
กระเป๋าไม่รูดซิปไง
ยี่สิบบาท
เจ้า
อยากได้กลับไปอยู่บ้านอ่ะ นี่กระต่าย
วันว่างนะคะวันนี้ ก่อนขึ้นโอ้ยห้อยป่อนกับใต้จ้า
โอ้ย
<laughs>
มาแม่นหมู
ป้อนหมูบ่ เขาไปอยู่ในกรงไม่ออกมาหยัง
เอ้า นี่คือนี่นี่อ่ะ
เอา
นี่บ่
เท่ออกเหมือนบ่
อืม ซุ่มนี่จอย เจ้าก็บอกหันมันกินเนาะซุ่มนี่จนจอยเบิด
สีนี่คือตาหักค่ะแม่
บ่แน่ละจอยจะมาคนสิเบิด
กระต่ายกับกระต่ายเพิ่นมาซื้อแกเพิ่นอีกอยู่
อืม
ซุ่มอยู่เนาะ ซื้อแค่กระทองห้องเลยเป็นหยัง
อืม
ไปหิวเขา
นี่
เลาะงานเที่ยวงานพี่น้องค่ะโอเคนะคะเดี๋ยวจะพาต้อมน้อยไปขึ้นชิงช้าสวรรค์ต่อนะคะ
ได้อย่างเดียว ไป
อ้าว